แล้วคุณมีปัญหาอะไรผมเปล่า
ผมไม่มี
ไม่มีจบนะ
ก็เห็นพี่เดินเข้ามาในกล้องผมมาหาผม
ผมแค่มาถามคุณว่าเห็นคุณไลฟ์สดพูดคุณผมมาถามผมไม่ถามว่าคุณ
ก็เห็นพี่โผล่มากลางไลฟ์
ในเมื่อคุณบอกว่าคุณไม่มีปัญหาผมผมก็จบ
ไม่ผมตอบก่อนพี่เพิ่งไปพี่โผล่มากลางไลฟ์สดของผม
ไม่ได้บอกอะไรผม
พี่โผล่มา ไม่พี่ฟังก่อนวันนั้นผมนั่งไลฟ์สดอยู่ในนี้แล้วพี่โผล่มาถามว่าครอบครัวน้องไนท์ทำผิดอะไร
โอเคผมตอบ
แล้วผมตอบได้ไงผมไม่ใช่ทนาย
แล้วไม่เป็นไรก็จบ
แล้วพี่มาถามในไลฟ์ผมทำไมอ่ะ
ผมก็อยากถามคุณจาก
เอาพี่ตอบ เฮ้ยพี่เข้าไปได้ไหม
เดี๋ยวนะคะ
เฮ้ย
รบกวนเลื่อนไปนิดนึงค่ะเพราะว่าตรงนี้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ค่ะ
ก็ผมไลฟ์สดอยู่เขาเดินเข้ามาให้ออกเห็นไหม
ใครหลอกลวงครับมาตอบให้ชัดใครหลอกลวง เมื่อกี้คุณว่าใครหลอกลวง
เอ้าผม
เมื่อกี้ว่าใคร
ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะพี่ทำอะไรผม
คุณว่าใครหลอกลวง
เอาทุกคนดูนะ
เมื่อกี้พูดถึงใคร
ไม่ได้เอ่ยชื่อ
ไม่ได้เอ่ยชื่อว่าใครหลอกลวง
ใช่
แล้วเมื่อกี้พูดถึงใครอ่ะ
ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อ นี่ผมยืนสองมือนะผมไม่มีอารมณ์นะทุกคนนะ
มีลงไม่มีทำอะไรที่นี่สถานที่ราชการ
เห็นพี่จู่โจมเข้ามาผมตกใจ
ไม่มีจู่โจม
ผมเดินหนีพี่ก็เดินตาม ทุกคนดูนะ ทุกคนดู